ธรรมะสวัสดีนำมาซึ่งความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ เรามาน้อมรำลึกธรรมะคำสอนสั้นๆ ของท่านหลวงพ่อชาสุภัทโท ในหัวข้อของ ธรรมะคือพอดี ที่เราสามารถ เลือกนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ได้อย่างมีความสุขใจ สงบใจและเบิกบานใจกันครับ มีคำหนึ่ง ที่ลูกศิษย์ของหลวงพ่อ ได้ยินบ่อยๆจนติดหู คือคำว่าพอดี หลวงพ่อชาเคยพูดอยู่เสมอว่า ธรรมะคือพอดี ความพอดีคือ ทางสายกลางไปสู่ความดับทุกข์ แล้วหลวงพ่อท่านย้ำสอนให้แต่ละองค์แต่ละคน หาความพอดีของตัวเอง ในการประพฤติปฏิบัติ เรามาฝึกการปฏิบัติ ทำไม ท่านถึงให้เรากินน้อย นอนน้อย พูดน้อย อะไรอะไรทุกอย่าง ให้มันน้อยไป คำที่ว่ามันน้อยน่ะ มันจะพอดี หรือความเป็นจริงนั้นยังไม่พอดี ไม่สม่ำเสมอ แต่ทำไม ท่านถึงให้เราทำให้มันน้อย พูดน้อยๆ คุยน้อยๆ นอนน้อยๆ เพื่อให้เรารู้จักความพอดี ความเหมาะสมของตัวเรานั่นเอง ทุกท่านให้พยายาม รีบเกินไปก็ไม่ได้ ให้รู้จักผ่อนสั้น ผ่อนยาว หาความพอดี ถ้ามันน้อยไปเราก็เติม ถ้ามันมากไปเราก็เอาออก เป็นสัมมาปฏิปทาก็คือพอดี การพูดจาปราศัยทุกอิริยาบถ ให้มีความรู้สึกอยู่ในใจของเรา ความพอดีนั้นเป็นแนวทางปฏิบัติ ที่ไม่ข้องแวะกับสิ่งสุดโต่ง หากใจของเรา ลุ่มหลงในความสุข ลุ่มหลงในความสบาย ลุ่มหลงในความดีใจ ลุ่มหลงว่าเราดี เราเลิศ เราประเสริฐ รวมทั้งอาการที่ไม่พอใจ อาการที่เป็นทุกข์ อาการที่ไม่ชอบใจ อาการกริ้วโกรธ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ ไม่ใช่หนทางของบรรพชิตที่จะพึงเดิน หนทางคือ อาการดีใจหรือเสียใจ เดินทางคือ ตัวผู้รู้ของเรานั่นแหละ ผู้เดินทางคือจิต ผู้สงบ ท่านไม่เดินทางนั้น แต่ว่าทางนั้นท่านก็เห็น อาการสุขก็เห็น แต่ท่านไม่มีอุปทานยึดมั่นกับมัน ปล่อยมันไป วางมันไป ละมันไป จึงเป็นผู้สงบ การรู้จักความพอดี ก็เกิดจากการพิจารณาความไม่แน่นั่นเอง การประพฤติปฏิบัตินี้ ต้องมีปฏิปทาที่พอดีพอดี ไม่สูงเกินไป อยู่ในระดับพอดี ถ้ามันเกินพอดี หรือต่ำกว่าพอดี มันก็ไปไม่ได้ ไม่ใช่สัมมาปฏิบัติ ถ้าเราดูเสมอว่า ยืน นั่ง นอน เรารู้สภาพอารมณ์ทั้งหลายมันพอดี โดยอำนาจที่ว่า ของมันไม่แน่แล้ว มันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นอีก แต่ว่าคนเรามันทนไม่ไหว มันอยากเกินขีด มันดันขึ้นดันขึ้น ไม่รู้จักความพอดีของมัน ความพอดีของมันเกิดจากที่ว่า เมื่อพบอารมณ์อะไร ก็บอกมันว่าไม่แน่ เรื่องอนิจจังเรียกว่าไม่แน่ ทนเอาอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ก้าวไป ไม่ถอยกลับ อยู่ตรงนี้ ทนไม่นาน เดี๋ยวก็พบกับความจริงได้ ธรรมะคือพอดี ความพอดีคือทางสายกลาง ที่เราสามารถหาความพอดีของตัวเองในการประพฤติปฏิบัติ ถ้าน้อยไปเราก็เติม ถ้ามากไปเราก็เอาออก ถือว่าเป็นสัมมาปฏิปทาก็คือความพอดีที่เป็นแนวทางปฏิบัติให้กับชีวิตเรานั่นเอง สาระดีๆ สไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆนะครับ ธรรมะคือพอดีจากเพจลานธรรมจักร ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดให้ผู้ฟังอีกช่องทางหนึ่ง ที่สามารถเลือกนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างพอดี เพื่อความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจกัน ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ